กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านเนาะภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าพี่น้องแสงแดดปล่อยๆเนาะลมกะยังหนาวคือเก่าเมื่อนี้เฮากะสิมา หัดผักลำมัน ผักลำมัน ซอยพ่อใหญ่จ่อยแม่ใหญ่จื้อพี่น้องเลย เฮ็ดอีกคือเก่าเนาะ บ่ได้ไปหาหยังพี่น้องเอ้ย อันลำมันเพิ่นบ่แล้วนี่ แม่ใหญ่จ่อยเพิ่นก็จะให้ผักซอย ผักซอยแม่น้องแก้มบุ๋มซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าย่าเพิ่นบ่สบาย ย่าเพิ่นบ่สบายแหละเฮาก็ เลยต้องเอามาเฮ็ดอยู่พี่เนาะ เฮ็ดซอยเพิ่นซื่อๆซอยกันพี่น้อง ญาติพี่น้องต้องซอยกันพี่น้องเอ้ย คันว่าไปขาย ไปขายเลย คันเอาไปขายเลยพี่น้องเฮาขุดเอาไปขายเลยนะเขาเจ้าบ่ซื้อใดเขาเจ้าให้เฮามาผักมาตากก่อนเขาเจ้าจังรับซื้อ
ไปกับไป
แบบนี้นะ
อันนี้
แบบว่าบางคนเขาเจ้ากับ มีเครื่องนะพี่น้อง มีเครื่องแบบว่า มันก็บ่ยากผักเอาใส่รถไถหนึ่งนี่เฮาเอาใส่เครื่องกับประมาณชั่วโมงหนึ่งบ่ ได้บ่เฮ้ยชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ยบ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
เท่ารถไถหนึ่ง20-30 นาที
โอ้20-30 นาทีบ่
ปอดลงปอดลงมันก็บดเอง
เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาก็บ่มีเครื่อง คือเฮาบ่มีเครื่องเนาะเฮาก็ต้องพันเอาแบบนี้
มันสิพันก็ โอ้ผ้าคือมีแต่ผ้าดวงเนาะไอ้เถอะ
พันแหละ เอาเรื่องนี้ก็ได้
บ่ บ่อึดดวงเนาะบ่มักดวงใหญ่ยาก
นี่
ยังอะน้อย
หาก็กินข้าวเช้าเลยอ่ะพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่จื้นมื้อนี้สิเงียบเหงาแหน่จักหน่อยพี่น้องแม่ใหญ่จื้นบ่อยู่ เพราะว่า เพิ่นน่ะเมื่อวานเนี่ยเนาะเพิ่นไปงานอันน่ะงานศพแม่นางขาว
โอ้ย
เพราะว่าแม่นางขาวอยู่ทางพูนทางบ้านดงทางบ้านน้องเมฆ บ้านหัวน้ำสาง เมืองหยังเฮ้ย
เมืองจำพร
เมืองจำพรบ่โอ้บ้านหัวน้ำสางเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะแม่ขาวเพิ่นก็ได้เสียชีวิต
แม่น
แล้วเฒ่าแม่เพิ่นก็เลยไปนอนตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละไปกับชาวบ้านเพราะว่าเขาเจ้า มีเอารถไปส่งเนาะมีผู้ใจดีเนาะจากร่วมทำบุญก็เลยแก่เฒ่าแม่ไป
กินไปทาน
ไปส่งมื้อไปกินไปทานไปพุ่นแหละบ่อนแม่ขาวพุ่นแหละ ว่ามื้อนี้เขาเจ้าสิเอาลงแล้วเพิ่นก็สิได้มาประมาณค่ำๆพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย และเมื่อคืนก็นอนเฮือนก็มีแต่เฮากับน้องนัดแล้วก็เฒ่าพ่อ ยายจิ๊บเพิ่นบ่อยู่
กินข้าวแล้ว โทรหาเฒ่าน้อยโทรหา
โทรหายังได้
มาพี่มาสิโทร
โอ้ซื้อชาไปแล้ว จะขึ้นไปกับเรา
ไปกับลาแล้วขอสิคืน
คนก็เก็บไปแล้วตี
บ่ได้ขนาดบักอันบักป๊อบขนาดสิอันเล่า
พักอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยบัด <coughs> เอาหลานสาว หลานสาวหัวแตกเนาะ แม่น้องอเนยเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปขึ้นอันต้นกล้วยไม้บ่หรือต้นหยังแหละ
สบายดีป้าลุงมาน้องเนยก็สิไปหาเงินสั่นสูงคือเก่า
กับพ่อน้องอเนยไปหาเงินชั้นสูง
หายหน้ามันก่อน ถือข้าวถือน้ำไปกินน้ำ
ไปเบิดมื้อบ่
บ่ดอก ประมาณบ่ายๆก็มาเพิ่น
ประมาณบ่ายๆบ่พ่อใหญ่จ้อยยังออกไปนาพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่จ้อยบ่ทันได้เข้ามา
แม่ โอ้อันนั้นน่ะบ่ได้เป็ดนั่นน่ะลูกโอ้
ป้า เป็ดเขาสิมากินมันละเนย ไปไล่ในลูก
ไปไหนลูกวะ
ป้าไปไล่กับป้าปะ จมลงมา
ก็ละแกงหัวลึกๆนี่ทำมัน เซอเซอเซอ
สิมากินมันบ่จักเฮ้ยเอ็น่ะเฮ้ย
ฮะ
บ่มึงติสิไปไล่มันสิมากินมันป้าพี่น้องทางนอกก็ตากหญ้าอยู่ลำมัน นี่ อันนี้คือสิแห้งแล้วแหละซะนี่ว่ะ เพราะว่าเฮาตากได้หลายมื้อแล้วนะพี่น้อง คือสิอยากแห้งแล้วแหละเฮาว่ะ ได้สามแดดนี่แล้วได้ ตอนนี้กำลังตากเต็มเลยพี่น้องเอ้ยนี่ จังหน่อยเฮาจังสิมาผีก คันบ่ผีกย่ามันบ่แห้งค่ะมันต้องเอาให้แห้งค่ะพี่น้องเอ้ยสามแดดนี่แล้ว แต่ว่าเฮายังบ่ทันได้เก็บ มื้อแลงพุ่นแหล้วเฮาจังสิเก็บพี่น้องเอ้ย ฮะ น้องผู้ตัวเฮาสิไปยายพี่น้องเอ้ย ไปยายตากมันก่อน <coughs> ต้องตากแบบว่า ย้ายไป มันถืกแดดถืกหยังมันก็สิได้แห้งๆ เพราะว่าตัวนี้ยังบ่ได้แห้งเลย มันก็เปียก ยายไปตากไปพี่น้องเอ้ย ยังพันคนเดียวพี่น้อง ไปตากแล้วก็มาพันต่อ พอน้องนัดก็เอาน้องอเนย เอาก็ยังบ่ทันได้มาดอกพี่น้องเอ้ย พอน้องอเนยเพิ่นยังอยากไปนำแม่เพิ่น คลิปนี้เฮาก็สิขออำลาพาจากเด้อพี่น้องเอ้ย พบกันคลิปต่อไปเนาะ ขอผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่านี่เด้อพี่น้อง ฝากให้กำลังใจนี่เด้อ พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดี